สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาร์ตครับ วันนี้นะครับผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับ E สองสองศูนย์ cdi เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันแปด Facelift ครับ เป็นตัวหน้าธนูแท้ ๆ เลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ผ่านการดูแลรักษาเป็นอย่างดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ cdi เครื่องยนต์ดีเซลตัว Facelift หน้าธนูแท้นะครับ สีเขานะครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยครับ สีดำเดิมโรงงานสวยๆนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับว่ารถคันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะครับ และการันตีได้เลยครับว่ารถคันนี้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ ได้สีดำเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยครับ และได้ตัวหน้าธนูแท้ๆนะครับ บอกได้เลยว่าหายากมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟกันนะครับ ไฟด้านหน้านะครับก็เป็นไฟทรง Facelift แล้วนะครับ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ข้างในนะครับ โคมไฟสวยงามไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟ Facelift จะสังเกตได้นะครับ ก็จะมีขีดอยู่สี่ขีดตรงนี้นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็น Facelift หน้าธนูแท้ๆเลยนะครับ กระจังด้านหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับดาวจม แล้วก็ดาวลอยตรงกลางสวยงามนะครับ กระจังโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยครับ และในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีกถึง หก ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยครับตะแกรงหน้ารังผึ้งนะครับ ก็ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ และด้านหน้านะครับเขาจะตกแต่งด้วย trim โครเมียมเล็กน้อยแบบนี้ครับ โครเมียมนะครับเขาจะเดินให้ทั้งคันเลยครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว Avantgarde ท็อปสุดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กเบนซ์เดิมโรงงาน ห้า ก้านสวยๆ แบบนี้ครับ ขนาดขอบ สิบหก นะครับ รัดคู่กับยางคอนติครับ ไซส์ยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ได้ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ดอกยางยังเหลืออีกเยอะๆเลยนะครับ เอาไปวิ่งต่อกันได้แบบยาวๆเลยครับ ถัดมาด้านข้างครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ Avantgarde นะครับ มาพร้อมกับโครเมียมแบบนี้เลยครับ เส้นสายเขาจะยาวมากๆครับ ซึ่งดูสปอร์ตแล้วก็หรูหราเลยนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยงามแบบนี้เลยครับ ขอบยางตรงกระจกนะครับ สวยงามไม่มีแตกไม่มีกร่อนนะครับ ผมจะพูดทุกคันเลยนะครับ ถ้าขอบยางแตกกรอบนะครับ นั่นก็คือรถจอดตากแดดมานั่นเองนะครับ แต่คันนี้การันตีได้เลยจอดในร่มตลอดนะครับ หลังคาไม่มีซีดไม่มีจางไม่มีรอยด่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงามมากๆนะครับ และกระจกนะครับก็เป็นกระจกเบนซ์ทุกบานเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนมาเลยครับ สวยงามครับ นี่นะครับด้านข้างตัวรถ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เขาจะสวยงามแบบนี้ครับ บอกได้เลยว่านั่งขับขี่สบายมากๆนะครับ และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับ ผมขอเริ่มที่ไฟท้ายเลยนะครับ ไฟท้าย Facelift นะครับเขาจะเป็นรังผึ้งแบบนี้ครับ เป็น แอล อี ดี ครับ กรอบไฟใสๆนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงเข้าครับผม ถัดมาก็จะเป็นโลโก้ cdi นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล โลโก้เบนซ์แล้วก็โลโก้ อี สอง สอง ศูนย์ แบบนี้เลยนะครับ โลโก้โครเมียมอยู่ครบหมดเลยครับ และคันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเขาจะมีในส่วนของกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถอยได้อย่างมั่นใจเลยครับ ยังไม่พอยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งเช่นกันนะครับ กันชนด้านหลังก็สวยงามแบบนี้ครับ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ ด้านท้ายใหญ่โต โอ อาร์ แบบนี้ครับ สามารถใส่ถุงก๊อฟได้นะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับ สักหลาดสวยงามนะครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นครับ เปิดมาครับก็มียางอะไหล่นะครับ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับ ยางอะไหล่สวยงามครับ และดูโครงสร้างนะครับ ผมจะพาดูเลยนะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่เคยผ่านการถูกไขเลยนะครับ มี magic mark ตั้งแต่โรงงานยังอยู่เลยนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ เม็ดอาร์คนะครับ กลมๆ สวยๆ แบบนี้เลยครับ รับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ และในส่วนของฝาท้ายนะครับ สวยงามเช่นกันนะครับ ซีลกาวเดิมจากโรงงาน จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ สักหลาดเดิมสวยงามมาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินให้เรียบร้อยเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของภายในครับ ภายในก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ผ่านการสปาหนักมาเลยนะครับ อันนี้คือให้ดูแบบเรียวๆสดๆกันเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ หนังยังดีอยู่เลยนะครับ ฟองน้ำนะครับ จับไปเด้งสู้มือนะครับ แต่ผมแจ้งนิดนึงนะครับอันนี้คือผมได้เปลี่ยนหนังมาใหม่นะครับ เพราะว่าตอนแรกนะครับ มีรอยปากกานะครับ ลบไม่ออกครับ ผมก็จะการเปลี่ยนหนังให้ใหม่เลยดีกว่าครับ เพราะว่าขัดไปนะครับ เดี๋ยวจะถลอกแน่นอนครับ และดูเบาะฝั่งคนนั่งนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งสวยงามเดิมๆแบบนี้นะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ หนังไม่มีฉีกขาดเช่นกันนะครับ อะไรดีไม่ดีผมบอกให้หมดเลยนะครับ การันตีรายงานสภาพตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ แผงข้างประตูก็สวยงามนะครับ มีลายไม้สีน้ำตาลลากยาวจนสุดขอบประตูแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทาง มี memory ให้อีกถึง สาม ตำแหน่งนะครับ ปุ่มอยู่ครบไม่มีลอกไม่มีแตกหักนะครับ สวยงามแบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อครับ โครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆ กลมๆ สวยๆ ทุกจุดเลยนะครับ การันตีได้เลยว่ารถไม่เคยผ่านการชนหนักมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ สบายใจได้เลยครับ หัวน็อตนะครับ ยังสวยงามอยู่เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ กันเลยก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ ก็บอกแล้วครับว่ารถคันนี้ผ่านการเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการถูกแกะนะครับ หัวน็อตนะครับ ตรงซอกประตู ไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เพจ Mercedes-Benz ดับเบิลยู ดี ดี สองหนึ่งหนึ่ง ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการแกะเช่นกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบโครเมียมนะครับ มีสองดอกเลยครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ผมก็ถือว่าใช้งานตามปกตินะครับ เพราะรถดีเซลเขาต้องใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าวิ่งไม่ค่อยได้เยอะนะครับ ไมล์ สองแสนห้าหมื่น เฉลี่ย ปีหนึ่งก็วิ่งอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ประมาณนี้เลยครับ และเลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น ครับ บางท่านอาจจะคิดว่าออกไปนะครับ เราต้อง service นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าผ่านการเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ เช็คได้เลยครับ ประวัติศูนย์มีให้เช็คหมดชัดเจนแน่นอนนะครับ ไมล์ สองแสนห้าหมื่น แต่เข้าศูนย์ตลอดการันตีได้เลยเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆเลยนะครับ เรือนไมล์นะครับ ก็สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์สีขาวนะครับ Avantgarde ครับผม อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ Avantgarde นะครับ ตัวหน้าธนู Facelift เขาค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าสวยงามเช่นกันนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับ ดิจิตอลด้วยนะครับ เป็นแอร์ Facelift แล้วนะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ สวยงามนะครับ แผงรังผึ้งไม่มีแตกนะครับ ด้านบนสวยงามเช่นกันนะครับ ปุ่มแอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ คันนี้เป็นหน้าจอของ Pioneer เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญที่ผมบอกไว้ครับ นี่ครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ มีเส้นแบ่งบอกระยะชัดเจนครับ และถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มม่านหลังครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอน ไฟฉุกเฉิน ปุ่มปลดล็อกรถ ปุ่มล็อกรถ แล้วก็ระบบ อี เอส พี หรือระบบช่วยในการขับขี่นั่นเองครับ ใช้งานได้หมดเลยครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ มาพร้อมกับที่เสียบบุหรี่ให้นะครับ หรือสามารถเสียบ power outlet ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นั่นเองครับ และดูในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดนะครับ หัวเกียร์ Avantgarde ชัดเจน ปั๊มสวยงามนะครับ ถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับ ยังสวยงามอยู่เลยครับ แล้วก็เกียร์คันนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ โหมด C กับโหมด S นะครับ อยากประหยัด C อยากแรง S ได้ตามใจชอบเลยครับ และถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Parking Sensor นะครับ ถ้ารำคาญเวลาถอยจอดก็สามารถปิดได้เลยครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ทิ้งถังขยะหรือว่าที่วางแก้วนั่นเองนะครับ สปริงใช้งานได้หมดเลยครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ Facelift แล้วนะครับ หนังพวงมาลัยสวยงามนะครับ stitching เดิมทุกอย่างนะครับ ได้สวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งแต่อย่างใดครับ โลโก้ Mercedes-Benz ตรงกลางโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยครับ และถัดขึ้นมาจากพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของก้าน cruise control นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาขับขี่ทางไกลนะครับ ก้านไฟเลี้ยวนะครับ หรือที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้านะครับ สี่ทิศทาง ใช้งานได้หมดเลยนะครับ และดูเสา A เสา B นะครับ สวยงามขาวเนียนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไมค์ให้ด้วยนะครับ สามารถคุยโทรศัพท์ได้เลยครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับเสา A เสา B สวยงามเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับโอเคครับหลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหลังกันดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็สวยงามนะครับแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับด้านหลังคือเบาะเขายังสวยอยู่เลยครับเนียนๆแบบนี้ครับตึงๆฟองน้ำเด้งสู้มือนะครับและคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับพรม สาม ดี ให้ด้วยนะครับทั้งคันเลยครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันนะครับบอกได้เลยว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับเดินทางใกล้ทางไกลนะครับไม่มีเมื่อยนะครับและอีกอย่างนะครับเหมือนนั่งโซฟาที่บ้านเลยนะครับเบาะเขานุ่มและก็ชับมากๆนะครับขาผมยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับหัวผมก็เหลืออีกเยอะเช่นกันนะครับกระเป๋าหนังจิงโจ้ครับสวยงามนะครับตึงๆแบบนี้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับสามารถปรับพัดลมได้ทั้งซ้ายและขวานะครับและถ้าลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับอีก สิบสอง โวลต์นะครับมีมาให้นะครับที่เท้าแขนนะครับสวยงามนะครับเรียบเนียนแบบนี้เลยครับสามารถวางแก้วได้อีก สอง ใบเลยนะครับสปริงใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็มีที่เก็บของให้เล็กๆน้อยๆนะครับสามารถเก็บปากกาหรือว่าสมุดเล่มเล็กก็ได้นะครับ และดูในส่วนของม่านกันนะครับม่านด้านข้างนะครับ Avantgarde นะครับก็ต้องมีให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีม่านด้านหลังให้ด้วยนะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูหัวน็อตกันสักนิดหนึ่งนะครับโครงสร้างกันอีกเล็กน้อยนะครับน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับประตูไม่มีรื้อไม่มีถอดครับและจุดอ่อนนะครับของรุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับสปริงที่ใส่ของด้านข้างนะครับชอบพังนะครับแต่คันนี้นะครับสปริงใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับผมโอเคครับหลักๆด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเครื่องกันดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ โอ เอ็ม หกสี่หก นะครับเป็นเครื่องยนต์ฝาดำเรียบแล้วนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าม้าเลยนะครับและอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลลิตรบวกๆได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าทั้งแรงและก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย เทอร์โบนะครับโครงสร้างนะครับสวยงามเช่นกันนะครับน็อตไม่เคยผ่านการไขเลยนะครับไม่มีรอยหมุนใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับอยู่ครบคมสวยหมดครับเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์นะครับคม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 สวยๆแบบนี้เลยครับคานหน้าครับสติกเกอร์เดิมยังอยู่เลยนะครับนี่นะครับคานหน้าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับเดิมคมกลมสวยหมดเลยครับฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับผมบอกแล้วครับว่ารถคันนี้ผ่านการดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วง service กันดีกว่านะครับว่าผมทำอะไรกับคันนี้ไปบ้างไปกันเลยครับตอนนี้ผมได้รถคันนี้เข้ามานะครับบอกได้เลยครับขี่ดีมากๆ firm มากๆนะครับขับทางใกล้ทางไกลมาแล้วนะครับผมลองขับระยะยาวก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าอู่ในเครือตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนะครับเสียบ star เช็คโค้ดนะครับไม่มีโค้ดอะไรขึ้นเลยนะครับแล้วก็จากการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบเลยนะครับการันตีได้เลยว่าคันนี้ขับขี่นะครับดีมากๆเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆนะครับถึงเลขไมล์ว่าจะ สองแสนห้าหมื่น ก็จริงนะครับแต่คันนี้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับเข้าศูนย์บริการ Mercedes-Benz ตลอดเลยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะไป test drive คันนี้กันให้ดูดีกว่านะครับว่าขับขี่เป็นยังไง ไปกันเลยครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่ อี สอง สอง ศูนย์ Diesel Facelift คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะขับดีแค่ไหน ไปครับ ดูเกียร์นะครับ เปลี่ยนลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับผม เข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนครับ และอัตราการเร่งก็คือดีมากๆนะครับ ขับขี่ได้อย่างค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ ว่าผมการันตีได้เลยครับว่ารถคันนี้นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ถึงไมล์เขาจะ สองแสนห้าหมื่น ก็ตามนะครับ แต่เข้าศูนย์ดูแลตลอดนะครับ รถดูแลรักษามาอย่างดีครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองความเร็วกันข้างหน้านะครับ ไปครับ นี่ครับ ข้าม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วนะครับ จังหวะเร่งแซงครับ ดูได้เลยครับ จังหวะเบรกนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างผมการันตีได้เลยว่า firm จริงๆครับ ขับขี่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วนะครับ ดูจังหวะการเปลี่ยนเลนนะครับ นิ่งๆแบบนี้เลยครับ อันนี้คือเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่ขับให้ดูแบบนี้แน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆนะครับ และเสียงเครื่องดีเซลนะครับ ของตัว Facelift นะครับ เสียงเครื่องดีเซลแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ แทบไม่ได้ยินเลย เหมือนขับขี่รถเบนซินเลยครับ และเบาะนะครับ เขาค่อนข้างจะกระชับมากๆนะครับ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทางยูเทิร์นนะครับ ดูระบบเบรกครับ ตะกี้เดินมาร้อยเลยนะครับ เบรกเอาอยู่แน่นอนครับ นิ่งๆแบบนี้เลยครับ ไปกันต่อครับ ดูเอาครับ หกสิบ แปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วนะครับ ข้าม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วครับ ดูได้เลยครับ โห ดูครับเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูเลยครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ เครื่อง สองพันสอง เทอร์โบนะครับ เสียงนุ่มเงียบมากครับ ยางเยิงไม่มีหอนเลยครับ และอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้เลยครับ อยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตร ทำได้สบายๆแน่นอนครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วยครับ ขับทางใกล้ทางไกลได้เลยนะครับ ช่วงล่างก็นิ่มๆแบบนี้ครับ ไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ จังหวะเทโค้งครับ ตอนนี้เดินมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ดูได้เลยครับ ผมไม่เบรกนะครับ ดูนะครับ ข้างหน้าทางโค้งนะครับ นิ่งๆแบบนี้ครับ ไม่มีโยนครับ ไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับ มั่นใจได้เลยครับคันนี้ ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดเลยครับ ระบบไฟคันนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปกันเลยครับ และในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับราคานี้ครับบอกได้เลยว่าถูกมากๆแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าธนู Facelift เครื่องดีเซลนะครับและการันตีได้เลยว่าคันนี้หายากมากๆในตลาดนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆได้เลยครับสมัยป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ประมาณสี่ล้านกว่าบาทเลยนะครับตอนนี้อยู่เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน แล้วเท่านั้นนะครับได้ขับเบนซ์หน้าธนูแท้ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับและบริการหลังการขายนะครับผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับทำแต่ Mercedes-Benz เท่านั้นนะครับอยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมอยาก service ตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับและผมก็รับประกันได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มและที่สำคัญนะครับรับประกันเรื่องของการโอนด้วยนะครับรถคันนี้สามารถโอนขนส่งได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ cdi ดีเซลหน้าธนูแท้ๆหล่อๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าสีดำนะครับเขาหายากมากๆและราคานี้ไม่ได้แพงเลยนะครับยังไงก็ฝากการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ